ไถขนโชว์หน่อย โน่น มีแมวมองเห็นไหมล่ะ มีแมวมอง มีแมวมอง เห็นไหมล่ะ มีแมวมอง
โอ้ยไทย
มีแมวมอง
ร่วมโน่น
<laughs>
ร่วมหัวใจ
มองอะไรลูก มองเอี้ยง เหรอ
มึงจำมัน
อืม มองเอี้ยง มองเอี้ยง อ่ะ เอี้ยงโชว์หน่อย
มึงก็ครึ่งคนั
โชว์คร บ
มึงก็ตายหมดแล้วมาแต่
ขอบคุณเอฟ ซี ลูก ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่มาดูเอี้ยงนะครับ
ป่านนี้ค่ะป่านนี้หาไม่เจอตามเนี่ย
บางคนเจอก็เห็นก็อยู่แล้ว
อืม อืม
บางคนก็
เออ
เนี่ย
พวกกับพวกหน้าพวกหน้ามันก็คอขึ้นมาสิ มึงเอาผ้าออกก่อน
จะดีจะดี
แล้วก็เอาที่มาสิ เอาเอาหัวเนี่ย สวมที่มึงจะสวมที่มึงจะใส่เสื้อ
โนดโนด อ้าว อ้าว ข้าวหอมล่ะ ดูข้าวหอมด้วยเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ลงไลน์แหละ
สวมคอมา ชายเสื้อเนี่ยชายเสื้อ
ตัวนี่มา เนี่ย
เออ แล้วแค่นั้น
เกาะดีๆลูก เกาะมือแขนแม่ดีๆสิครับ อืม อืม เช็ดปากอีกแล้ว
บางคน ตั้งอยู่ต้องสวมแล้วมันที่เข้า
อืม โน่น เข้ากล้องก็หอมนอนแล้วลูก
บุญที่คนไม่เข้า
โอ้โห ใส่ขนโชว์เลย โอ้โห ใส่ขนโชว์เลย
เปียก ตกใจนู่น เดี๋ยวกันเนี่ย อ๋อ แต่ดูดิ ขาได้ยินเสียงพี่ไหมคะ ขาแล้วแต่ว่าแต่ว่าเมื่อกี้ได้น้ำเสียงได้
อ่ะ ใส่ขนโชว์เลย
ข้าวเหลือง คนใหญ่
อืม
อยู่ในบ้านเปล่า
เออก็ไม่ค่อยอร่อยนะ
โอ้ เสียงอะไรมาลูก เสียงอะไรมา
โอ้เยอะโอ้ กินจำกินได้ ตายแล้ว
จำได้
เมื่อกี้มันเสียงคุยเมื่อกี้มันจำเสียงได้หน่อยนึงจำได้แล้วเปีย
อืมโอ้เช็ดมือเช็ดปาก โอ้โห อนามัยจัด
กินได้เลย
ไปอาบน้ำยังลูกไปละ ไปไหม แม่พาไปอาบน้ำ
แค่เช้ามันซักกับซักผ้านะในห้องน้ำนั่งหน้าห้องน้ำนอนรอ
ไปไหมลูก ไปไหมครับ ไปไหมครับ
ไม่ยกพวก
เสียงนกร้อง เสียงนกกระจิบ นก นกอะไรนะ เสียงลูกกระเจี๊ยบร้องลูก
หลานใน แม่พี่ยอแม่พี่ยอ
นกเอี้ยงดำตกจากต้นไม้
หลานตา
อยู่ด้วยกันมาเนี่ย แปดเก้าเดือนแล้ว
ถามว่าโทษเธอรู้ อยู่ข้างๆลุงสี อยู่ไก่อ่ะ
นู่นสองตัวนอนเลย โอ้โห เออ โอ้โห ดูท่า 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 ดูท่าก็หอมนอนนู่น ดูท่าก็หอมนอนนู่น โอ้โห
ก็นั่นแหละ
โอ้โห ลูกสาวแม่
ไม่ยากมันเนี่ยไม่ออกเนี่ย
โอ้โห
ที่
อืมยายจันมันไม่ใช่
ยอม
ยายจันยายยายจันเป็นไอ้นี่แม่ไอ้เปีย
จันทร์ข้าว
จันตัวเล็กปะล่ะใช่ปะ แม่แม่เพื่อนหนูวันนั้นน่ะ นี่แม่แฟนเก่าไอ้กรณ์เนี่ย
หายอะไรเนี่ยหายก่อน อะไรล่ะ
ยายจันน่ะ
มาที่มา
แม่ยายมึงอ่ะ
โอ้ย เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
ที่มึงไปนอนบ้านเขาที่แม่แม่เจี๊ยบอะมาพอดีอ่ะ
ดาบ ใหญ่กว่านี้ ยง
หลับแล้ว ให้เข้า
หาย
อะไรแม่แม่ไอ้เปียชื่ออะไร
กล้อง เข้ากล้องในแมวส้มนะคะ เข้ากล้อง
ร่วนแม่
แล้วก็นู่นนอนตัวนู้นคือข้าวหอม
แล้วแม่เอ๋ยชื่ออะไร
จำไม่ได้
เป็นแมวโดนปล่อยทั้งคู่นะคะ
แม่แม่เอ๋ยนะ
แล้วนี่ล่ะ
แม่เคยไปเรื่องไหนอ่ะ
ชื่ออะไร
อันนี้นกโดนปล่อยหรือเปล่า ไม่ใช่ อันเนี้ยทำอะไร หนูทำอะไร
แม่ชื่อจันเนี่ย
ฮะ หนูทำอะไร
จันจันนั่นมัน